ครับสวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn นะครับหรือในนามร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า นะครับ ช่วงบ่ายๆของวันอังคารครับมานำเสนอ ที แอล สองสองหนึ่ง เครื่องยนต์สามสูบพวงมาลัย power แปดเกียร์นะครับเดี๋ยวเรามาดูการทำงานทำงานการใส่เกียร์นะครับ ปาล์มเดินหน้าเลยแล้วก็ถอยหลังได้เลย นี่ครับสามารถเดินหน้าปื๊ดนะครับเร่งไปเลยเร่งไปเลย สมมุติเราจะถอยหลังก็ใส่ถอยหลังได้เลยครับ นี่ครับ ปาล์มนี่เหยียบคลัตช์ป่ะ ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับเดินหน้าลองเดินหน้าเลย นี่ครับ อ่ะพอ ปาล์มเปิดฝาข้างเลย อันนี้เป็นรถเก่าญี่ปุ่นนะครับเครื่องยนต์สามสูบพวงมาลัย power นะครับแปดเกียร์ครับเดินหน้าถอยหลังโดยที่ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ก็ได้นะครับหรือสามารถเหยียบคลัตช์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับ มาดูเครื่องก่อนนะครับอันดับแรกเลย นี่นะครับ นี้เราได้สตาร์ททิ้งไว้ประมาณสิบห้านาทีแล้วครับ ปิดปิดฝั่งนี้แล้วเปิดฝั่งนี้ อันนี้จะเป็นสีสันเดิมนะครับ ตามมานั่นเดี๋ยวเคาะตรงนี้หน่อย ระบบหางนะครับขึ้นลงปกตินะครับ เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เราได้ถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยนะครับเช็คทำความสะอาดขัดสีฉวีวรรณหมดนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่เก่าญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับเครื่องยนต์ มีระบบจ่ายน้ำมัน power กับหางด้วยนะครับ บางตัวมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ สามารถเราเลี้ยวเลี้ยวแล้วตัดนะครับตัดโฟได้นะครับ นี่ถ้าแต้มสีแบบนี้คือจากการเช็คเรียบร้อยนะครับ ชั่วโมงการทำงานเจ็ดร้อยสิบห้าชั่วโมงนะครับ แถมราคาให้ครับส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยนะครับ เช็คความร้อนเรียบร้อยดูน้ำมันเฟืองท้ายเรียบร้อยครับ ร้านผมตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ เรื่องราคาเน้นโทรนะครับ เพราะรถแต่ละคันต้นทุนมาไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่าย ขนส่งบ้างอุปกรณ์เสริมเติมแต่งบ้างนะครับ แต่ถ้าตัวไหนเล็กๆน้อยๆก็จัดแถมลูกค้าเลยครับแล้วมีส่วนลดนะครับ จากราคาจริงนะครับถ้าท่านใดสนใจแล้วโทรมาถามผมและมีของแถม ถึงหน้าบ้านแน่นอนครับเดี๋ยวรู้กันครับว่าเป็นอะไรนะครับ ก็ร้านผมตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับจำหน่ายรถไถเล็กและอุปกรณ์การเกษตร เครื่องไม้เครื่องมืออะไหล่ถอดทั้งใหม่และเก่าและของถอดนะครับยินดีให้บริการทุกท่านนะครับติดต่อสายตรงได้กับผมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า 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 สอง เจ็ด เจ็ด สาม สี่ แปด ไอ ดี ไลน์ เจ อาร์ อาร์ สองศูนย์หนึ่งห้า นะครับอะไรใหม่แฟนผมนะครับ ศูนย์ แปด สี่ แปด แปด สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก นะครับขอบคุณครับ